เอาละค่ะรุ่นที่เห็นข้างหน้านี้นะคะก็คือพระเอกของรุ่นนี้เลยก็คือรุ่น 4 ประตูตัว S นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเม่นอยู่ที่บริษัท Isuzu ซอแสงมงคลสาขาโรจนะนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงในโรคระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 นะคะ ดังนั้นนะคะพี่มู่นเม่นก็เลยยังจะไม่ออกบูธยังไม่จัดงานอีเวนต์แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่เคยจัดมานะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะสำหรับพี่มู่นเม่นนะคะ ก็จะมารีวิวรถในรุ่นต่างๆ อย่างนี้ ให้ลูกค้าที่ติดตามพี่มู่นเม่นได้ชมกันอยู่ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมีรถในรุ่นที่มันเป็นที่นิยมนะคะ นั่นคือในรุ่นของตระกูล Cab 4นะคะ ในรุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกัน 3 รุ่นนะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของ Cab 4S Cab 4 LDA แล้วก็ Cab 4Z นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่มู่นเม่นจะมาหยิบยกในรุ่นของ Cab 4S ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ เอาละค่ะรุ่นที่เห็นข้างหน้านี้นะคะก็คือพระเอกของรุ่นนี้เลยก็คือรุ่น 4 ประตูตัว S นะคะ ราคาซื้อสดนะคะอยู่ที่ 686,000 บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่วัยรุ่นนะคะ นิยมนำมาแต่งซิ่งนะคะ จึงเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในเกรดของ 4 ประตูตัวเตี้ยนะคะ วันนี้นะคะพี่มู่นเม่นก็จัดทรงให้แบบดูลุยๆ smart smart นิดนึงนะคะ ด้วยล้อ RE30 นะคะ ขนาดยางนะคะก็จะเป็น 255/50 นะคะ ขอบ 18 นะคะ เห็นทรงแบบนี้นะคะ ก็คือจัดทรงอยู่หน้า 2 หลัง 3 นะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มแบบฟิล์มใสหรือว่าฟิล์มเขียวนั่นเองนะคะ สติกเกอร์ซอแสงเป็นไง สปอร์ตไปอีก สำหรับในรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะคะ ถึงแม้ว่าดูเครื่องยนต์จะเล็กแต่จริงๆแล้วไม่เล็กนะกำลังสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที ส่วนในกำลังแรงบิดนะที่ 380 นิวตันเมตรนะคะ ที่รอบ 1,800 ถึง 2,800 ต่อนาที เห็นไหมคะความคุ้มค่า ขนาดนี้แล้วในรุ่นนี้นะคะยังช่วยประหยัดน้ำมัน เห็นไหมล่ะคะ ความคุ้มค่าและความประหยัดครบแบบนี้ไม่เลือกได้ยังไง ถ้ายังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ มีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ และก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่เม่นด้วยนะคะ ถ้าอยากจะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่ลืมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย